อันนี้จับมานะนี่จับมา นี่ไปล้วงมาจากในรูดูตัวใหญ่มาก กับข้าวเสร็จแล้วนะคะหนึ่งเมนูจ้านี่กับข้าวของเรานะคะนี่เห็นไหมเขาเรียกบ้านพี่เขาเรียกอะไรนะอันนี้ปลาที่แพทไปหามากับแม่นะเมื่อตอนบ่ายนะคะเราไม่ได้ทำในป่านะแต่เรากลับมาทำกินที่บ้านกระดูกก็กินได้หมดเลยนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไปในหม้อคืนไม่รู้ว่าชื่อไม่แน่ใจว่าชื่ออันภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะดู โอ้ ดูดิน่ากินมากอันนี้คือใส่พริกอะไรใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยหอมมากดูอันนี้ปลาไม่กิน โอ้ น่ากินน่ากินข้าวกันค่ะกินข้าวอันนี้แกงเห็ดนะคะคือเห็ดที่โคนะอันนี้แกงที่เราไปหาปลามาได้นะต้มแซ่บต้องหาคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้แพทกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่ปลาที่เราไปหาได้ เมื่อตอนบ่ายนี่ ดีนะตัวใหญ่มากเลยนะคือแบบ แค่ที่เดียวนะเนี่ยแค่ที่เดียวนะตัวใหญ่มากเลยนะอันนี้จับมานะนี่จับมา นี่ไปล้วงมาจากในรูดูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะตัวใหญ่มี 2-3 ตัว วันนี้แพทจะทำแกงเหมือนต้มแซ่บอะค่ะคล้ายๆต้มแซ่บนะ อร่อยอยากกินมากนะ นี่ปลาของเราได้เยอะเลย เดี๋ยวต้องทำเครื่องก่อนนะคะเครื่องเนี่ยแพทจะใส่
เครื่องปรุง
พริกสด พริกสดนะคะ พริกสดกระเทียม
กระเทียม
นี่นะคะใส่พริกนะคะพริกสดนะคะแล้วก็ ขมิ้นใส่ขมิ้นด้วยนะคะใส่ขมิ้นพริกสดแล้วก็ กระเทียม พริกแบบขอแบบไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบเผ็ดเท่าไหร่ไม่อยากทรมานตัวเองอะไรประมาณนั้นกระเทียมใส่ลงไป ให้หอมๆนะคะ อันนี้ปลานี่เราก็ต้มไปก่อน ขอแบบใส่ปลา ตัวเล็กๆก่อนตัวใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไปย่างกินเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละเอาไปเผากินดีกว่า ได้กินเนื้อ แบบอร่อยอร่อย บ้านแพทก็จะมืดๆหน่อยนะ พี่ๆก็เปิดไฟเอาแล้วก็ <laughs> บ้านข้างในคือไม่มีไฟฟ้านะตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงประมาณนี้แหละตอนนี้นะ6 โมง นี่เละหมดเรียบร้อยค่ะตามทีสองทีก็แบบโอ้โหกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่อยู่แล้ว ตามทีสองทีก็เละหมด นี่ใส่ตอนที่มันเดือด นี่เราต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะเนี่ย นี่ เม็ด มะเขือพวงบ้านแพทเรียกว่า สกอคาซานี่สกอคาซานะ ไม่ค่อยมี ถ้าอยู่บนดอยก็ไม่มีอะไรกินก็ แล้วก็เก็บไอ้พวกนี้ค่ะมาตามกินอร่อยมากตอนเด็กนี่ชอบกินชอบกิน ไม่มีอะไรกินก็ไปเก็บใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะแถวๆบ้านแหละเอามาตามกิน ตามแล้วก็คั่วกินเนี้ยค่ะอร่อย ชอบกิน เมื่อกี้เรากลับมาคือเราไม่ได้ทำในป่านะคะเพราะว่ามันเย็นมันหนาวมากน้ำเย็นมากแล้วแบบกลัวฝนตกเลยช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ฝนตกทุกวันเราก็เลยแบบไม่กล้าแบบทำในป่าดูกลัวแบบวิ่งไม่ทัน ลมก็เยอะมาเยอะอะไรแบบเนี้ยก็กลัวเหมือนกันเนาะกลับมาทำกินที่บ้านดีกว่า ตามข้าวอะไรเรียบร้อยก็แล้วก็มาทำนี้ให้น้องพลอยไป เมื่อกี้ก็ตามข้าวไปนิดหนึ่งละ ตอนนี้ให้น้องพลอยไปตามข้าวต่อแล้วก็เราก็มาทำกับข้าว พี่พลอยหุงข้าวให้เมื่อกี้วันนี้พี่พลอยหุงข้าวแล้วก็ไปตามข้าวเพราะว่าข้าวใน ข้าวที่ตามไว้ของพ่อกับแม่ไม่มีแล้วก็ตามไว้สักนิดนึงตามไว้ก่อน เพราะวันนี้ยังไม่ไปไหน ทำกับข้าวกันก่อนนะ อันนี้นี่เก็บปลาไว้ให้พ่อนะตัวใหญ่ๆเก็บไว้ให้พ่อไม่รู้ว่าพ่ออยากกินเมนูไหนนะ นี่ เก็บไว้ให้พ่อกับแม่ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะทำเมนูอะไรเก็บไว้ให้เขาดีกว่า แต่วันนี้เราก็จะทำเหมือนต้มขมต้มแซ่บธรรมดาเนี่ยค่ะ นะภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าโตเวอหยาโพเนี่ยโตเวอหยาโพนะตำอะไร ตำเขาเรียกอะไรเราก็เรียกภาษาไทยไม่ถูกอ่ะเราก็เรียกว่าต้มแซ่บอะไรประมาณนี้กันแล้วกันเนาะ คล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน แต่ของเราแค่แบบ ไม่ได้ใส่แบบเครื่องแบบให้ครบอย่างเงี้ยค่ะของเพชรแบบธรรมดาธรรมดาบ้านๆเนี่ย มันมืดหน่อยนะคะตอนนี้เย็นแล้วเงียบมากให้อาหารไก่เสร็จก็เงียบมาก เพราะปกติแล้วอะถ้ามีหมูเราก็จะให้ข้าวหมูนะคะแต่ช่วงนี้ไม่มีหมูละ เดี๋ยวรอปลาให้เดือดก่อน ใส่พริกเมื่อกี้ที่เราตำไว้นะคะใส่ลงไป แหม ไม่รู้ว่าบ้านพี่ๆสุดเหมือนกันไหมนะแต่บ้านหนูสุดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปค่ะจอแคโบด้วยนะคะ นี่ อันอะไรนะ บ้านแพทเขาเรียกว่าจอแคโบนะตะไคร้ตะไคร้ ตะไคร้บ้านแพทเขาเรียกว่าจอแคโบ รู้จักไหมคะ ทุบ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  ให้ละเอียดนิดนึง แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้อย่างเงี้ยค่ะ นี่บ้านแพทเขาเรียกว่าจอแคโบนะคะจอแคโบ จอแคโบแปลว่า ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ ใส่ลงไปค่ะเพื่อความหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไป นี่เมื่อกี้ เดี๋ยวต้องรอ นี่รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะต้องรอให้เดือดแป๊บหนึ่งดู นี่ นะอร่อยเลยสิปลาเมื่อกี้ที่เราไปหา แล้วก็เดี๋ยว <coughs> เราก็จะทำให้แบบมันเละๆนิดนึงนะคะ เละๆก็คือเราจะตามใส่ในมุสโตของเรา เราจะตามใส่ในโคกของเราแต่รอให้มันนี้ก่อน ไอ้ยะ ไม่ธรรมดา ต้มขมต้มแซ่บต้มอะไร สารพัดสารเพ เผ็ดนิดนึง แต่ว่าจางเกลือ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เกลือค่ะใส่เกลือนิดนึงอีสาบ้านแพทเรียกว่าอีสานะคะเกลือเป็นก้อนเลย เกลือเป็นก้อนเลย เราก็ใส่นี่แหละ ละลายน้ำก่อน ใส่เกลือ ใส่รสดีนิดหน่อย มีรสดีนิดหน่อยต้องใส่รสดีเพื่อเพิ่มความอร่อย ไม่ใช่ว่าคนกินแล้วบอกว่าขาดค่ะ ขาดความอร่อยนี่คือจบนะจ๊ะ <laughs> แสดงว่าที่ทำมานี่คือแบบไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ยต้องถามคุณพ่อเวลากินข้าวต้องถามคุณพ่อว่า อร่อยไหมคะอะไรประมาณนี้รสดีนิดนึง ป่าได้ยังป่าได้ยัง เดี๋ยวขอชิมก่อน ว่าเกลือได้ไหม โอ้ สุดพ่อมาแบบเป๊ะๆมาก นี่นะคะ เนี่ยดูใกล้ๆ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 ค่ะอยากให้พี่ๆทุกคนได้ดูใกล้ๆนี่ เห็นไหมคะเนี่ยดู เนื้อปลา นี่ นี่ ปลา บอกว่าอร่อยมากเลยนะคะแกงนี้ อยากให้พี่ๆทุกคนได้กินจัง อยากให้พี่ๆทุกคนได้ชิมจังเลยค่ะ ชิมกับความอร่อยที่แพทได้ทำ อันนี้นะคะทำคนเดียวนะถือกล้องคนเดียวนะคะ สุดพิเศษทำคนเดียว อันนี้ก็คือเราจะเอาปลา แล้วก็อันนี้มาตำ ให้มันเละๆนี่เราเอาแต่ปลานะ เอาแต่ปลานะนี่ปลาแล้วก็เม็ดที่เราอันนี้ค่ะเอามาตำ บ้านพี่เขาเรียกภาษาไทยอะไรเนาะ นี่ กับข้าวแกงเนี้ยเข้าบ้านพี่เขาเรียกอะไร เอาปลานะใส่ในครกนะคะเนี่ยใส่ในนี้ ว่าทำไมหน้าดำจัง ไม่ใช่หน้าดำหรอกคือแบบมันมืดมาก มันมืด มาเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่แบบหน้าแพทไม่ได้ดำนะคะแต่พอดีมันมืดไฟ เฟอร์มินี เวลาได้ปลามาก็แบบชอบทำเมนูนี้กินอร่อยกินง่าย เหมือนน้ำพริกอะค่ะคล้ายๆน้ำพริกอะค่ะ เหมือนแบบกลายเป็นว่าเป็นเมนูที่แบบน้ำพริกแต่ว่ามีน้ำอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะต้องแบบให้เละๆอย่างเงี้ย ไหมกระดูกก็กินได้หมดเลยนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไปในหม้อคืน อันที่มันยังมีบ้างก็เก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อปลาก็ยังมีนะคะเนี่ย เนื้อปลาก็ยังมีนะคะ นี่เนื้อปลาที่แบบที่เรายังไม่ได้บดก็มีนะเราก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ นี่ เนี่ยค่ะเนื้อปลาก็ยังมี เนื้อปลาก็ยังมี แล้วก็เอาอันที่บดที่ ใส่ในหม้อคืน พี่ๆกินข้าวกันกับอะไรเนาะนี่เหมือนน้ำพริกเลยเห็นไหมคะเนี่ยเหมือนน้ำพริกเลย เหมือนน้ำพริกเหมือนน้ำพริกปลาเลยนะแล้วก็ใส่ในหม้อคืน ลาลา นี่ได้แล้ว มื้อนี้อร่อยจ้ามื้อนี้อร่อยนะจ๊ะ จะบอกว่า อร่อยที่สุดในปัตตภีจ้า สูตรนี้ได้จากพ่อมาค่ะเพราะว่าคุณพ่อชอบทำให้บ่อยๆทำให้กินบ่อยๆมาก เราก็เลยจำได้ นะคะว่าคุณพ่อชอบทำแบบนี้ให้กิน หลังจากนั้นถ้าเสร็จแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งบ้านแพทเยอะแยะเลยนะไม่ต้องซื้อนะคะตามบ้านข้างล่างเนี่ยค่ะเยอะแยะเลยผักชีฝรั่งนะ ฮุปกกลานะฮุปกกลาถ้าบ้านอันถ้าภาษากะเหรี่ยงนะเขาเรียกว่าฮุปกกลา ผักชีฝรั่งนะคะที่พี่ๆก็รู้จักอยู่มั้งเนาะผักชีฝรั่งค่ะบ้านแพทเขาเรียกว่าฮุปกกลานี่เราต้องใส่เข้าไปนี่เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ไป แล้วก็คนให้มันหอมๆทีนี้ ว้าว ขอชิมหน่อยเด้อ อุ้ย มันต้องชิม อาวิระอาวิระ <laughs> ฮิฮิ เราอะทำเองต้องบอกว่าอร่อยอยู่แล้วแต่ต้องให้แบบคุณพ่อคุณแม่มาชิมค่ะว่าอร่อยจริงเปล่า แต่อร่อยมากเลยนะนี่ เสร็จแล้วเมนูเสร็จแล้วเมนูจะอาวิระอาวิระหนูจะบอกว่าอร่อยมากๆอาวิระแปลว่าอร่อยมากๆกับข้าวเมนูนี้ก็เสร็จไปแล้วนะพี่ง่ายๆดูแบบให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เชฟนี่เห็นไหมคะ นี่คือเสร็จแล้วนะเมนูนี้คือเสร็จแล้วนะ ง่ายๆง่ายๆ ปลา ต้มแซ่บเผ็ด เนาะ หนูไม่แน่ใจว่าพี่ๆบ้านพี่นะเขาเรียกว่าเมนูอะไรนะบ้านหนูถ้าเป็นแบบถ้าเราพูดภาษากะเหรี่ยงก็ พูดได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยคืออะไรเราภาษาถ้าบ้านหนูชอบเรียกเมนูนี้ก็คือ โตเวออยาโพนะโตเวออยาโพไม่รู้ว่าบ้านพี่เหมือนกันไหม พี่หน้าหนูไม่ได้ดำนะบ้านหนูมันมืด <laughs> มีไฟนิดเดียวค่ะมีไฟนิดเดียวเดี๋ยวยกนี้ลงก่อน ข้าวนี่คือเวลาเราหุงนะเราก็ต้องหมุนนะคะเนี่ย หมุนรอบๆนะ ว้าวดูพี่พลอยหุงข้าววันนี้ สุกไหมเนี่ย อ๋อสุกอยู่ สุก ต้องหมุนโว้ยตกนะ เรียบร้อยเรียบร้อย กับข้าวเสร็จแล้วนะคะหนึ่งเมนูจ้า นี่กับข้าวของเรานะคะนี่เห็นไหมเขาเรียกบ้านพี่เขาเรียกอะไรนะอันนี้ปลาที่แพทไปหามากับแม่นะเมื่อตอนบ่ายนะคะเราไม่ได้ทำในป่านะแต่เรากลับมาทำกินที่บ้าน อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆเหมือนสูตรของพ่อเป๊ะๆเลยได้จากพ่อเป๊ะเลยค่ะ อุ้ยลืมใส่อีกอันนึงอ่ะลืมใส่ผักอีกอันนึงแป๊บนึงนะคะเนี่ยนี่นะคะอีกอันหนึ่งที่เราจะใส่ด้วยนี่ผักชี บ้านพี่ๆเรียกกันไหมคะผักชี แล้วก็ใส่ลงไปซอยๆเล็กๆไม่ก็นี่ก็ได้อะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะไปเก็บมาจากบ่อปลา บนหัวบ่อปลามีอยู่ นี่ เรียบร้อยค่ะอร่อยมากขอชิมอีกรอบหนึ่งสิ ชิมไปชิมมาอิ่มพอดีจ้ะ ชิมไปชิมมาก็หิวข้าวแล้วนี่เดี๋ยวไปตามพ่อกับแม่มากินข้าวก่อนนะคะตอนนี้พ่อกับแม่จะไปสวนนะคะก็คือพ่อกับแม่จะไปตอนเช้าๆหนึ่งรอบแล้วก็ตอนเย็นๆพี่แบบไม่มีแดดแล้วอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าไร่อยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวไปตามพ่อกับแม่มากินข้าวกันก่อนว่าเดี๋ยวทำตามน้ำพริกอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นเมนูอีกอันหนึ่ง เสร็จไปแล้วเป็นหนึ่ง แค่เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปตามคุณพ่อคุณแม่มากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะนี่เห็ดนี้นะคะเขาเรียกว่าเห็ดเลยนะแม่
จานรู้จักกัน
ก็เห็นนะต้นใบเขาไม่รู้เห็นนั่นแหละ
อันเห็ดอะไรนะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่า
เห็นนางฟ้า
ไม่ใช่
เห็นนะไม่ใช่
นี่เนี่ยดูคุณแม่ไปหามาเมื่อกี้โห ได้เยอะเลย
พี่เห็นนางฟ้ามาใส่ยา
นี่ช่วงฤดูฝนนะออกช่วงฤดูฝนค่ะเนี่ยเยอะมากเลย
อยู่แล้วชายมีเลือปอมา
นี่เห็นไหมคะเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
ก็เอาแกเห็นนางฟ้า
หนู
เห็ดทองเห็ดแล้ว
เห็ดเพาะไหม ไม่แน่ใจ
สีขาว
แต่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาว่า
กูเวทีโค
กือเกทิโค รู้จักไหมกือเกทิโคได้เยอะมากเลยเนี่ย
หนวดก็ได้
อยู่คนเลย
บัดสิงานนี่อยู่โทษเลย
นี่ เดี๋ยวอันนี้คุณน่าจะทำกับข้าว แกงเห็ดให้กิน
เวทีนี่บอกก็ยอ
นี่นะคะโอ้โหได้เยอะมากเลยคุณแม่ไปหามาเมื่อกี้คุณแม่ไปไล่มาแล้วก็แบบแวะหาได้เยอะมากตอนนี้นะคะได้เมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งเห็นไหมคะคือบ้านตอนนี้มืดมากยังไม่ได้กินข้าวกันนะคะเนี่ยมีเมนูใหม่คือแม่ไปหาเห็ดมาได้ค่ะดู เห็ดอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าชื่อไม่แน่ใจว่าชื่ออันภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะดู โอ้ ดูดิน่ากินมากอันนี้คือใส่พริกอะไรใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยใส่เรียบร้อยคือน่าเนี่ยเห็ดอะไรนะเนี่ย แต่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากือกิทิโคนะพี่รู้จักไหมคะเนี่ย เรียกว่ากือกิทิโคนะ นี่ตรงนี้นะดูโหน่ากินมากดู นี่อุบค่ะอุบเห็ดดู เดี๋ยวต้องรอสักครู่หอมมากดูอันนี้ปลาเมื่อกี้คุณแม่คุณพ่อบอกว่าให้อะไรนะอันนี้ไว้ ย่างไว้แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อจะทำแกงเย็นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะกับข้าว ของเรามีวันนี้ มีเมื่อกี้ต้มแซ่บปลานะคะแล้วก็ทอดไข่แล้วก็มีแกงเห็ดแกงนี่เห็ดเนี่ยเขาบอกว่าแพงมากเลยนะ ถ้าคือ พี่ๆรู้จักกันไหมชื่อภาษาไทยหนูไม่รู้จริงๆนะว่าชื่ออะไรเนี่ย คือตอนนี้มืดแล้วนะก็จะมืดนิดนึงต้องส่องหน้าตัวเอง
มานะอย่าพูดมานะอย่าพูด
โอ้ น่ากินน่ากินอร่อยมากอาวิระอาวิระหนูจะบอกว่าอาวิระใช่ไหมโทรศัพท์เป็นระเบิด นี่ดูดิ โอ้รู้ไหมเห็ดอะไรเอ่ย นี่ลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อน
ก็ในที่กินเหลือ
อาวิระอาวิระคืออร่อยมากเลยนะแต่เผ็ดไปนิดนึง เผ็ดมากเลยอ่ะ นี่ยาน้ำมวยนี่ เดี๋ยวใส่รสดีนิดนึงไหม ใส่ผงชูรส
เดี๋ยวก่อนอย่า
เผ็ดมาก เข้าทางพ่อเลยพ่อนี่ชอบกินเผ็ดเผ็ดเผ็ด ไม่เยอะไปโอ้สุดยอดอร่อยมากเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันละ
อ๋อนี่เหรอรส ใช่ใช่
โอ้เผ็ดมากเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะโอเคกินข้าวกันค่ะกินข้าวอันนี้แกงเห็ดนะคะ กือเห็ดที่โคนะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเห็ดโคลนไหมนะเจ๊ อันนี้แกง
เห็ดโคลาเนี่ยก็ไม่รู้เห็ดโคบะก็
อันนี้แกงที่เราไปหาปลามาได้นะต้มแซ่บต้องถามคุณพ่อค่ะบูยายนะบี ต้องถามคุณพ่อว่าอร่อยไหม ต้องกินก่อน
เห็ดโคเนี่ยไอ้ไก่กูถูกไป
พี่คุณดูพี่ คืออันเนี้ยใส่พริกเยอะเกินไปมันก็เลยเผ็ดมาก
ตั้งยา
เอา กินเห็ด
哦，我เขากิน过嘛？
เอ้ยพอ
我ปลา
พี่เปียกนี่นะ
โอ้ยเผ็ดจริงๆแค่เบื่อไป
ไม่ใช่หรอ
มาจะให้ใจ อะไรกูอ่ะตัวมันสบายตัว
อร่อยมากนะ
คือฝาเราจริง
แต่นี่คือผิดไปนิดนึงแต่เผ็ดไปไม่พริกเยอะไม่เอาเลย
ใส่เสื้อ
นี่เอาเนี่ยให้หน่อย
ใส่เสื้อ
ชาชุน จะไม่
อ่ะเห็นหน่อยจ้ะ
กระเป๋าไปวีได้
เราไปให้ไหม มันจะโทษ
กับ
ถ้าตัว
不要联络了。
อันนี้เก็บมาจากในบ่อปลานะคะ อันนี้เพิ่งกินข้าวนะคะ ประมาณสักตอนนี้สักทุ่มไหมกี่ทุ่มทุกคน
2 ทุ่ม
ตอนนี้2 ทุ่มนะคะกำลังกินข้าวกันอยู่
1 ทุ่ม 49
บ้านมืดไปนะคะ ไม่มีไฟฟ้าเนาะมีหลอดเดียวเราใช้โซลาร์เซลล์ กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ตอนเย็น อันนี้แกง อีกอันหนึ่งข้าวเบอร์ใส่ กระดูกหมูแล้วก็ปะกอนจะดูแล
这里，这里，
จะดูกันอยู่หรอ นี่เนาะ
也是你进来，
你的。
นี่
我来过来，
อันนี้แกงเห็ดนะคะเนี่ยเห็ด
โอ้ยจ้ะ
อันนี้เป็นปลา
没进来。
สองแกงกับข้าววันนี้อร่อยมาก คือเผ็ดแบบดุเดือดมากค่ะปลาบี้เนาะ พ่อบอกว่าอร่อยผ่านนะคะ ผ่านทุกอย่าง ผ่านทุกอย่าง
你看啊，还有叫，
อร่อยมาก แต่ว่าแกงเนี้ย
还好。
คือหนูใส่พริกเยอะไป เยอะเกินไปนะคะพริกเนี่ย เห็ดอ่ะมันจะไม่ค่อย ถ้าเวลาใส่พริกเยอะมันจะไม่อร่อยอยู่แล้ว นะ เพราะว่าเขาไม่ชอบกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องใส่น้อยๆนะคะอันนี้คือประสบการณ์ค่ะ กินเห็ดห้ามใส่พริกเยอะ
ว่าเราเป็นมันเป็นเขาจะเตะผมเชี่ยที่เราคาเจ็บ
แต่ก็อร่อยนะ ดูพ่อกินดิ ดูพ่อแบบกินนี่ดีมาก เอาใกล้เขาดีๆ
แล้วนี่เว้ยก็
นี่แหละ
แต่หมูจะใจพี่
เรื่องอะไรปะ
ใช่
啊，我买了。
ไป
是我们拿来贵呢。
นี่ต้องกินกับอันนี้นะ เห็ดเนี่ยต้องกินกับอันนี้อร่อย อร่อยมาก อร่อยอยู่ อันนี้แกงข้าวเบอร์นะคะข้าวเบอร์
这年。
ใส่ ยอดอะไรไม่เรียกชื่อไม่ถูก ผักนี่ไม่ได้ซื้อมานะคะ คือเอามาจากบ่อปลาเนี่ย ทุกอย่างนี่คือง่ายๆ คือเราไม่ได้ซื้อมาเลยนะคะเอาของธรรมชาติทั้งนั้น ยกเว้นหมู ซื้อมา ยกเว้นหมูค่ะซื้อมา ปลา อร่อยมาก
เรื่องงานเนี่ยคือแบบเผื่อเลย
ปลานี่ก็ต้มแซ่บอร่อย จะบอกว่า บรรยากาศนี่เย็นมากเลยนะคะตอนเนี้ยเย็นมาก
ฝนตกคุณ อ๋อ
รอโควิดให้พี่ๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะเดี๋ยว วันนี้แพทขอตัวลากินข้าวก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้แพทด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อาจจะมีบางครั้งบางคราวที่ทำให้พี่ๆเมาหัวกันนะคะ ก็แบบเวลาถ้าเมาหัวเยอะก็หลบหน้าอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยดูอันที่แบบตรงๆให้ก็ได้ <laughs> เพราะว่าคือคนถือกล้องแบบอาจจะมีเยอะก็เลยแบบไม่ได้ไปเรื่อยๆนะ ถ้างั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะดูคุณแม่
ดีเนี่ยว่าไปได้ตัว
ส่องไปที่คุณแม่หน่อยชี้ คุณแม่สวยมากค่ะดูอาบน้ำเสร็จแล้วโพกหัวเรียบร้อยเต็มยศค่ะอันนี้คือกำลังจะนอนนะ กำลังจะนอนนะคือแบบเต็มยศตลอดเวลาคุณแม่จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โถเดี๋ยวชุ่มกากังก็แบบเราใส่เล็บอ่ะแบบกันนี้
ตั้งแต่ไหนแต่ไร
แค่
เดี๋ยว วันนี้ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคือง่ายๆคืออาหารคุณพ่อบอกว่า อร่อยมากผ่าน วันนี้แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูป แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ